เคลสวยแล้วค่ะ น่าจะเกือบสองเดือนแล้วอะนะคะ สวยมากเลยค่ะ เราเพาะดาวเรืองนะคะ ตอนนี้ก็เปิดน้ำใส่ สระใส่บ่อไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มีออกซิเจนในน้ำน่ะ ดอกไม้อันนี้ยังไม่เกิดนี่ค่ะ ช่วงตะกี้นี่หนาวอะนะคะ ก็ ดอกไม้ก็เกิดดีหนาวแล้วก็ร้อนก็เกิดดีค่ะ นี่บางต้นก็ตายไปแล้ว อ๋อ อันนี้ผักหอมค่ะ ชีหอม กำลังงาม มีดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวจะห่มดินค่ะ ให้ดินชุ่มชื้นแล้วก็จะห่มดินไว้ ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงของเราอะนะคะ อาจจะไม่เหมือนที่อื่น น้ำไม่ได้ลึกเท่าไหร่อะนะคะ นี่ค่ะดอกบัว ดอกบัวกำลังสวย เดี๋ยวรอให้น้ำสักขึ้นเยอะๆนะคะ แล้วก็จะ เก็บ เก็บใบไม้ขึ้นค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ใบไม้ร่วง ตอนนี้ก็ห่มดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำความสะอาดน้ำด้วย เพราะว่า ใบไม้หล่นลงเยอะมากเลยค่ะ เราก็ทำความสะอาดนะคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ ให้น้ำไหลไป เราปลูก มะพร้าวอะนะคะ ตรงโน้น ปล่อยน้ำลงในสระในบ่อนะคะ แล้วห่มดินแล้วอะนะคะ แต่ว่าเรายังห่มไม่หมด เพราะว่ายังเหลืออยู่นะคะ ตรงโน้นเหลือฟางอยู่ รอให้มันเน่าก่อนค่ะ ฟางที่เราออกมานะคะ ก็ข้างในก็จะเน่า เพราะว่ารดน้ำ นะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ น้ำ ห่มดินแล้วก็ รดน้ำค่ะ อันนี้ใบแมงลัก ค่ะ ใส่อย่างนี้ไว้ มันเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ห่มนะคะ รอก่อน ช่วงนี้แดดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แดดร้อนมากเลย